นี่พาไปดูบรรยากาศขาแดนซ์ที่เขาบอกอายุรวมๆกันแล้ว น่าจัดยาดมยาอมยาลมยาหมองให้ <laughs> จริงๆอะไปดูขบวนแห่นี้กันหน่อยนะคะ
ค่ะ
นำโดยคุณย่าของนาคที่บวช
เอ๊ะ นี่เขาใส่ชุดนักเรียนกันหมดเลยนะ
พา ใช่พาเพื่อนร่วมรุ่นมาเขาบอกเพื่อนร่วมรุ่น
ใช่เหรอ
คอซองเนี่ยระดับไม่เกินม.3 นะคะ
ครับ
นี่
อืม
แต่ดูค่ะทั้งหมด
นี่แฟนนาคเหรอฮะ
ไม่ใช่นะเขาไม่ได้ถือหมอน
นักเรียนเนี่ยฮะ เหรอเออ
<laughs> อันนี้คือ
อาจจะเป็นคุณแม่นาคก็ได้
เพื่อนๆของคุณย่านาคนะคะในรุ่นเดียวกันในเต้นกันลำกัน
เออ
นี่เยิบเยิบเยิบ
เราก็ว่าโรงเรียนไหนเนาะปล่อยนักเรียนมาเต้นอยู่ป่านนี้ไม่เข้าเรียนอีกนะ
ไม่ได้ปักชื่อโรงเรียนที่หน้าอกเสียด้วยนะคะแต่ว่านี่แต่งชุดนักเรียนกันมาน่ารักเชียวนะแต่ละคนนะเขาก็มากันรำหน้านาคเขาเชื่อกันว่ารำหน้านาคเนี่ยจะได้ไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์นะใช่ไหมอันนี้ก็ไปรำหน้านาคกันทั้งกลุ่มทั้งก๊วนเลยนะคะที่เพชรบูรณ์นะคะตรงถนนสายวังชนางหนองขนาด
เออ ครับ
รถแห่ก็บรรเลงดนตรีไปนะคะใครรำไหวก็ไปรำใครรำไม่ไหวเดินถือ เครื่องบวชนาคนะคะตามขบวนไป
อ่า
ทีเด็ดของขบวนก็อย่างที่บอกอะค่ะไม่เห็นสนใจนาคเลยนาคอยู่ตรงไหนนาคเนี่ยอยู่ยังในตรงไหนยังมองไม่เห็นเลยแต่ว่าเห็นเนี่ยคือเห็นคุณย่า
เออเนี่ยหานาคอยู่เนี่ย
<laughs> แล้วก็เพื่อนๆคุณย่านะคะหลังจากแห่รอบอุโบสถครบ3รอบก็โปรยทานนะคะทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย 25,000 บาทนะก็จะมีแบงค์500แบงค์100ด้วยนะ และบรรดาย่าของนาคและเพื่อนร่วมรุ่นคุณย่าถึงกับอยู่ในท่านี้ค่ะ
โอ้โห เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผมทั้งหัว โอ้มาทีไรผมก็โอนให้ตลอดเลย ไม่เคยขัด
เป็นไงครับเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อย
อ่ะ
ไม่ได้ตังค์ไม่เหนื่อย
สนุกไหมครับ สนุกไหม อยากมีอีกไหม นักเรียนรุ่นไหน รุ่นแรก
ลมจะใส่นั่นแหละค่ะต้องให้ครูฝ่ายปกครองมานั่งพัดให้นะคะโอ้นั่งเรียบร้อยกันเชียวนี่คือหมดแรงแล้วนะคะจังหวะนี้พูดคุยกับคุณพ่อคุณแม่ของนาคที่บวชหน่อยนะคะนาคนี่ชื่อนาควุฒิชัยเป้พินิจนะคะ
เหรอ
เขาก็บอกว่าทางคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยู่เมืองนอกไม่สามารถเดินทางมางานบวชลูกชายได้ก็เลยให้ทางคุณอาเนี่ยนะคะเป็นคนจัดงานให้แล้วก็เนี่ยมีคุณย่าช่วยสร้างความสนุกสนานให้
โอ้อ่ะ โอ้ใจเย็นถูกันเบาๆ <chuckles> พ่อนาคบอก
เออ
จังหวะนี้ขัดขมิ้นกันอยู่ใช่ไหมคะให้ตัวเหลืองอร่ามว่าอย่างนั้น ส่วนคุณย่าของนาคที่ต้องใส่ชุดนักเรียนเพราะว่าเป็นนักเรียนอยู่นะคะไม่ใช่ใส่มาเพื่อเป็นธีมนะเป็นนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุอบต.ท้ายดงไง
อื
เขามีจัดโรงเรียนอยู่แล้วก็พอช่วงนี้ปิดเทอมก็เลยชักชวนเพื่อนร่วมรุ่นมาร่วมงานบวชหลานชายว่างั้น
ม
ค่ะเพชรบูรณ์
เออ
อืม